มาแล้วเนาะกราบทักทายสบายดีกันเด้อกับเช้าวันพฤหัสเนาะวันที่เก้าพฤศจิกายน หกหกเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้เด้อเนาะกับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อแล้วก็ท่านใดที่บ่ทันได้กดติดตามเนาะก็ ฝากกดติดตามไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภกันตั้งแต่เช้าๆเนาะกับนิเคอิหุ้นเนาะบ่ว่าสิเป็น วี ไอ พี หรือว่าหุ้นปกติเนาะก็สามารถพิจารณาได้เนาะท่านใดที่ว่ามักในแนวทางของน้องหวานใจเนาะก็ลองไปจับจองกันได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากร้านมั่งมีหกหกหกไว้นำเด้อเนาะท่านใดที่ว่า เข้ามาใหม่เนาะก็บ่ทันได้ฮู้ช่องทาง จะเข้า บ้านมั่งมีหกหกหกเนาะให้เข้าไปตรงที่คอมเมนต์ที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะ กดที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะที่ เป็นบ้านมั่งมีหกหกเนาะก็กดเข้าไปแล้วก็ สีขึ้นไลน์นั่นแล้วก็ทักไลน์หาแอดมินได้เลยเนาะท่านใดที่ว่าอยากเข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะทางร้านก็เข้าไปได้เด้อเนาะเข้าไปอุดหนุนกันแน่เนาะ เข้าไปให้กำลังใจ แล้วก็เข้ามาเอาตัวเลขเนาะมาเอาแนวทาง แล้วก็ท่านใดที่ว่า อยากเข้าไปเนาะก็ ให้กดเข้าไปตรงที่หวานใจได้เว้าเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อเนาะบ่ว่าท่านสิจิ้มสิเจาะตัวใดก็ขอภาวนาให้มาตัวที่น้องหวานใจได้ คิดไล่ออกมาให้เนาะมาเบิ่งแนวทาง นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ห้าเนาะก็ให้วิ่งลูดห้า กระเจาะให้เนาะก็มีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม
ไม่ตาย
ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้าเนาะ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้ามื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดห้าเนาะสามารถเล่นได้ทั้งวันและก็ทุกๆแนวทุกๆหุ้นเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่ว่ามักในแนวทางของหุ้นก็ลงไปพิจารณาได้เด้อเนาะบ่ว่าท่านสิจิ้มสิเจาะตัวใดก็ขอภาวนาให้มาตัวที่หวานใจได้เฮ็ดออกมาให้เนาะก็เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้ค่ากับข้าวกัน เนาะตั้งแต่เช้าๆขอให้เป็นเช้าที่ดีแล้วก็เป็นเช้าที่พี่น้องได้รับโชคลาภนำกันเนาะเข้ามาแล้วก็ขอให้มีความสุขเนาะกับแนวทางแล้วก็ อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะฝากร้านมั่งมีหกหกหกเด้อ <laughs> เข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจทางร้านนำเนาะโอนไวจ่ายชัวร์เนาะพี่น้องเนาะบ่มีคำว่าถึกแล้วบ่ได้เงินถึกแล้วบ่โอนถึกแล้วบ่จ่ายเนาะคือคำนี้คือตัดไปได้เลยเนาะ รับรองความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับท่านใดที่เข้าไปแล้วเนาะมีปัญหาอย่างก็ขอให้ ทักเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์คอมเมนต์ที่หวานใจก็ได้เนาะเพราะว่าบางบางท่านก็อาจสิ บ่ได้แบบว่าอยู่ในไลน์กลุ่มเนาะก็อยากเข้าไปอุดหนุนอยากเข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะทางร้านก็ ถ้ามีปัญหาอย่างก็ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้เด้อเนาะสำหรับท่านไหนที่ว่าอยากเข้าไปเนาะก็ ขอให้เฮงๆปังๆกันเนาะบ่ว่าสิเป็น หุ้นฮานอยเนาะเมื่อคืนนี้ก็เสียดายเสียดายหวยลาวเนาะเมื่อคืนนี้ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ให้เก้าเนาะแต่ว่าบ่ได้เจาะให้ตัวที่ออกเนาะ ออกทั้งเก้า เก้าสามแล้วก็เก้าเจ็ดเนาะแต่หวานใจบ่ได้เจาะให้เนาะหวานใจก็เฮ็ดได้เก้าแต่ว่าบ่ได้เจาะเก้าสามกับเก้าเจ็ดให้ก็เสียดายเนาะบ่ได้บ่ได้ตัวเจาะก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็รอบหน้าเฮาก็ไป ลุยกันต่อเนาะบ่ฟ้าวยอมแพ้เด้อเนาะเข้ามาแล้วก็สู้ๆไปนำกันเนาะหวานใจก็พยายามเฮ็ดให้ เนาะดีที่สุดแล้วก็พยายามให้พี่น้องเนาะ แบบว่าได้ค่ากับข้าวกันทุกทุกมื้อแล้วก็ทุกๆรอบแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันบ่ว่าแนวทางสิเข้าหรือสิหลุดก็ขอกำลังใจได้เด้อเนาะหวานใจก็ อาศัยพี่น้องที่เข้ามาเนาะให้กำลังใจหวานใจเนาะเข้ามาชมคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็เนาะเข้ามากดติดตามไว้ เวลาที่หวานใจได้เอาแนวทางลงเนาะก็สิบ่ได้พลาดเนาะแนวทางดีๆก็เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเด้อเนาะแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็เนาะจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปพบกันอีกเนาะกับช่วงของฮานอยเด้อ ก็ขอให้ทุกทุกท่านเนาะจงโชคดีกับแนวทางนิเคอิหุ้นเช้านี้เด้อ